จ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล
ค่ะ
channel จ้ะ
โอเจนฮอนกลางคืน
ตกแรงมา หลังจากที่ฝนตก
มาซื้อรถ
เรียบฝนตกหยุดไปแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆทุ่งนาเนาะ พอดีเตยกับอ่าอุ้ยขอไปพี่น้องเตยกับน้องลูกตาล <laughs> สิพากันออกไปย่างเล่นพี่น้อง นู่นแหละย่างเล่นแถวๆโรงเรียนน้องลูกตาลไปออกกำลังกายเดินออกกำลังกายไปน้ำเราพี่น้องจ้า ไปย่างเล่นกันค่ะไปค่ะเดี๋ยวใส่เบิ่ง เดี๋ยวก็เป็นแผลเป็นตุ่มด้วยลูกอย่าเล่น บรรยากาศ หลังจากที่ ฝนหยุดตกไปแล้วจ้า ท้องทุ่งนา อืม กับน้องลูกตาล เดี๋ยวสิพากันไปย่างเล่น ย่างออกกำลังกายไปสำหรับพี่น้อง ย่างเบิ่งทางเบิ่งหยังก่อน อืมเบิ่งเขา เอาลูกมันกระเด็นขึ้นมากันหมดลูกขึ้นมากันหมดเลยเลย มันเลอะมันเลอะลูกขึ้นมาลูก น้ำ ขังน้ำเต็ม สิพาไปย่างเล่นพุ่นละพี่น้อง โรงเรียนน้องลูกตาลล่ะบ่เอารถออกจากรถมันออกบ่ได้ ก็ย่างเอาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศวันนี้หลังฝนหยุดตกจ้า โอ้เบิ่งเขาเพิ่น โอ้เบิ่งพี่น้องมันลึกไหล หนูลงไปใหม่สิให้แม่ดูใหม่สิ โอ้เพิ่นพี่น้องยางลึก
ไม่เลิกว่าเป็นขี้ตม ก็เลยสิ
นะคะ
เกือบเกือบออกมาก็ได้
ไป
<laughs> หนูก็โทษค่ะ ถึงไหม
ถึกสิ กระเด็นใส่แม่อยู่ ไปพี่น้องไปย่างไปเลยนู่น
อ่ะ นั่งกลับมา
โอ้โหพี่น้องมึง สระน้ำเพิ่นจากที่เพิ่นดึงน้ำลงนะ น้ำเต็มสระอีกแล้วจ้ะ ลูกตาลอย่าอย่าไปย่างไก่ริมสระเด้อลูกเด้อ พี่มิวเลิกงานพอดีจ้ะ
เอาถ้าไปตอนนี้เราก็จะไปหาเห็ดที่โรงเรียน
พี่มิวเลิกงานพอดี เลิกงานพอดีไป อุ้ยลมเด้อลูกไป ไปหาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นไดปวดมา เป็นแผลมีอัน มือ โดนอันคัตเตอร์กรีดลูก
สังกะสี
มือลูกเอาสังกะสีบาด ไปให้น้องเต้ยเฮ็ดให้เด้อเต้ยอยู่นั่น เต้ยก็เฮ็ดให้แม่เมื่อกี้ ไปลูก
เดินเดินแม่
อันนี้ข้าวอันของเพิ่นอีกแปลงหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ อีกแปลงหนึ่ง อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวพี่น้องนี่นี่ ฝั่งทางนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวจ้ะ อืม สีของรวงข้าวมันบ่คือกันนี่ นี่น่าจะเป็นข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่าถ้ารวงข้าวเจ้ามันจะเป็นออกขาวๆค่ะนั่น มันจะออกเป็นสีขาวๆแบบนี้นี่คือข้าวเจ้าพี่น้อง โอ้ปีนี้ข้าว แปลงนี้เพิ่นไหม งามคัก
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงไหนคะ ใกล้ถึงอุโมงค์
ใช่
โรงเรียนน้องลูกตาลเดี๋ยวจะพาน้องลูกตาลย่างข้ามไปทางนี้ค่ะพี่น้องจ้ะนี่ ข้ามอุโมงค์ไปนี่กัน นี่ในที่สุดเราก็เดินมาถึง ถนนแล้วจ้า ไปหน่อยๆเฮา วิ่งว่าวกาแฟโบราณ วิ่งว่าวกาแฟสด
แม่
รถเขาออกยาก
หนูพกเงินมาด้วย พกเงินมาด้วยยี่สิบบาท
ไปพี่น้อง <laughs>
มีกล้วยอ่ะ
อู้ ใบตอง
ตอนนั้นหนูตอนที่หนูเคยขี่ผ่านหนูเห็นขี่รถ
เฮ็ดสมเนี่ยสมหมูเนาะพี่น้องเนาะอู้ใบตองงามแฮง
แม่ปีแม่ เงินมันไงนี่ ปีอยู่ในนั้น
ฮะ ไปตากินเมียงแซ่บจ้ะพี่น้องหน่วยกล้วยไหมพ่อ โอ้โห หน่วยกล้วยเพิ่นจ้ะ หน่วยของเจ้าของดอก นะคะ ข้ามฟากมาอีกฟากนึงพี่น้อง ย่างเล่นไปว่าจะเข้าทางหลังโรงเรียนไม่รู้ว่าจะเข้าได้บ่นะพี่น้องถ้าเข้าบ่ได้ก็ย่างอ้อมไปอยู่ข้างหน้าอีกคือเก่า ตามหาท้องม้าค่ะท้องม้าวิ่งมาแล้ว พูด
แม่ถ้าเราตรงไปมันจะมีบ้านหลังนึงเขาขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าว
ใช่ร้านนั้นกับข้าวอร่อย จ้าพี่น้อง นี่คือแปลงข้าวที่เอ่อเฮ้ยทำไมเราไม่เดิน ไปดูฝั่งนู้นเผื่อมีเจอเห็ดไหมมีเห็ดไหม <laughs> พากันย่างเลาะเด้อพี่น้อง
น้ำสระน้ำนี้มันลึกมากเลย
นี่ค่ะ อันนี้คือแปลงข้าวที่เพิ่นลงแขกอ่าดำนา ที่เตยเคยลงคลิปไว้ค่ะพี่น้องจ้านี่ เดี๋ยวจะมาพามาพี่น้องมาถ่ายอีกทีหนึ่งก็คือพุ่นละ ลงแขกเกี่ยวข้าวจ้ะนี่
ของแม่ทองมามัน
หลังโรงเรียนน้องลูกตาลด้วยนะจ้ะนี่
แม่ทองมามันจะกลับบ้านไหมถ้ามันไปโรงเรียน
กลับตะลูก มันก็จะกลับคือเก่าหั่นล่ะ ค่ะ อันนี้คือข้าวที่
ชอบมีหมาด้วยนะแม่ช่วงเรียนอะ
แสดงว่า คนเข้าออกตรงนี้ประจำอยู่ด้วยเนี่ย นักลงนักเรียน หรือคุณครูหรือเปล่าไม่รู้นะขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าว
แม่
มาส่งกับข้าวเพราะว่าร้านค้าร้านกับข้าวร้านนึงอยู่ตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่ ทำกับข้าวอร่อยพร้อมพี่น้อง
แม่โรงเรียนอาจจะมีหมาก็ได้ โรงเรียนหนูอะ จะหมากัดกัน อืม
หลังโรงเรียนน้องลูกตาลจ้ะ
แม่โรงเรียนหนูมีแต่
กลับบ้านกันจ้า โรงเรียนน้องลูกตาลค่ะ ย่าง ย่างเด่น ได้กินไอติมหนึ่งถ้วยค่ะหนูถือเอาร่มหน่อยลูกเอาร่มใส่ถุงกับหนูหน่อยแล้ว ร่มหลุดร่ม ค่ะ ถนน หกเลนพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกโอ้แปดเลนพี่น้อง ถนนแปดเลน ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่ทุ่งนาแล้วค่ะ อืมระวังรถเข้าอุโมงค์
เขาบอกว่าระวังรถเข้าออกอุโมงค์
นี่ไป ไปบ้านกันจ้ะถอกม้าไปแล้วคุณน้อง
ตอนเด็กๆลิงสร้างรถตรงนี้ไม่เคยเลย
โอเคฮอดปากทางเขาทุ่งนาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า
What? No!
ทองมา
What?
ไปนู่นแล้วอ่ะช่างมันเดี๋ยวมันก็มาลูกไป ไปค่ะพี่น้องจ๋า เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ๋า จะคอยพรคลิปใหม่เนาะ เดินทางกลับเข้าทุ่งนาเราจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนจ้า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี พ่อขมออ่าพ่อขมอด เอฟ ซี เหล่าอิง เอฟ ซี ศิลปินทุกท่าน ในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
ลืมอะไรไปหรือเปล่า ไอเชีย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องต้าวลูกตาลและก็เอฟ
อืม
ซี ของต้าวลูกตาลน้ำด้วยจ้าอยู่ดีสบายร่ำรวยกันทั้งสุผู้สุคนจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
จ้า